คลิปต่อมาฮะ Free Fire กฎแปลกๆของการเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเฮ้ยน่าสนนะเนี่ยไม่คิดว่าจะมีคนทำแบบกฎแปลกๆ Free Fire เหมือนกับผมเลยเนี่ยเอ้ยไปดูดีกว่าฮะทุกคน
ไหมเฮ้ยข้างหน้าอะไรส้มๆวะเฮ้ยรถมอไซค์ใครล้มตรงนั้นน่ะเฮ้ยมีเลือดไม่ใช่ละจอดด่วนจอดด่วนเดี๋ยวมีคนบาดเจ็บไหมเนี่ยโอ้ยมีหนึ่งคนในหัวแตกเหรอวะเฮ้ยพี่ครับไม่ได้การละผมก็เลยหยิบโทรศัพท์เพื่อโทรหาพี่เอฟให้มารับผู้ป่วยด่วนฮัลโหลพี่เอฟรีบขับรถกู้ภัยมาที่สะพานคลองทีดีด่วนมีคนบาดเจ็บคาดว่าน่าจะโดนรถชนโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงผมก็เลยรีบวางสายโทรศัพท์และรีบเข้าไปเช็คอาการพี่ว่าเจ็บตรงไหนพี่คนนี้ยังโชคดีแกยังมีสติอยู่พี่ได้ยินผมไหมพี่ขับรถมาสองคนใช่ไหมเหมือนพี่เขาจะพูดตอบไม่ได้ก็เลยพยักหน้าแทนแล้วผมก็เลยสงสัยว่าแล้วอีกคนนึงหายไปไหนที่วางอยู่ตามพื้นนี่เหมือนเครื่องในคนเลยนะเนี่ยเฮ้ยนี่อะไรวะวิบวับวิบวับผมเลยเดินเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นแหวนเพชรผมก็เลยนึกกฎมาได้ว่ากฎข้อที่สองห้ามขโมยของห้ามล่วงเกินห้ามพูดสิ่งที่ไม่ดีเช่นหมิ่นชิบหายหนักจังเลยผมก็เลยว่าจะเก็บแหวนเพชรเอาไปให้เขาและผมก็หันหน้าไปหาพี่ที่นอนอยู่พอดีดู
เฮ้ย เฮ้ยทำได้เหมือนมากเลย เออ โอ้เลือดสมจริงมาก เฮ้ย โอ้โหแหวน อ่า